จอแล้วค่ะมดแมลงหายเกลี้ยงต้องสิ่งนี้เลยนะคะ เตรียมน้ำสะอาดมา1 ลิตรแล้วก็ทุบกระเทียมใส่ลงไปเลยนะคะ มีสารซัลเฟอร์กำจัดเพลี้ยไฟลายแดงได้เป็นอย่างดี ตามด้วยข้าวสารค่ะ เร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกอย่างง่ายๆ ตามด้วยเปลือกไข่1ช้อนชาระเบิดรากตืมแล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะโอ้โหมดแมลงไม่เหลือค่ะบำรุงต้นกล้าเล็กๆก็ได้นะคะ ด้วยกาแฟดำ1ช้อนชาใส่ลงไปอย่างนี้เลย เครื่องดื่มชูกำลังจ้า ใส่ลงไปค่ะ1ฝาแล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ น้ำยาล้างจานกำจัดมดแมลงได้เกลี้ยงเด็ดขาดมากๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ผสมต่อสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรนะคะ ใส่ลงไป1แก้วนะคะ น้ำ1ลิตรใส่ลงไป1แก้วเช่นกัน แล้วก็ไปฉีดพ่นได้เลยพริกใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรงต้นกล้าเล็กๆ โตเร็วค่ะแข็งแรงเอาราดรดหรือฉีดพ่นตามสะดวกเลยนะคะ ผักกินใบหวานกรอบรสชาติดีอู้เพลี้ยค่ะ ฉีดพ่นเลยโอ้โหมะนาวก็เปิดตาดอกกันอย่างง่ายๆ ติดดอกออกผลดีพริกดกๆกันอย่างง่ายๆมะนาวดก